ตัวทางบ้านเลย
สวัสดีครับผมสั่งฟ้านอนวัดยิมครับ
วันนี้เจอใครเจอกับพุทธ
ครับผม
เคยชกไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้เลย110 มาเท่าไหร่เกินไป.9ตอนนี้
ครับผม ครับ
ซ้อมอยู่กับพี่ยะเหมือนเดิม
ครับผม
ที่ไหนที่
ชลบุรีครับ
กี่วันซ้อมมา
ซ้อม2 อาทิตย์ได้ครับ
เราสไตล์ไงมวย
มวยฝีมือครับ
แล้วพุทธเห็นไหมในคลิปเป็นไงบ้าง
ก็มวยเข่าครับ
มวยเข่านะเราชกมวยทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ครับผม 60-70 ครั้งครับ
60-70 เราสูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อย
52ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
22
ล่าสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
ก็แพ้พยัคฆ์ แพ้โดมทองครับ
แล้วก็แพ้กี่ไฟต์ชนะหนึ่ง
ชนะ สายเพชร
ชนะหนึ่งแพ้สองนะล่าสุดเราชกไป100เท่าไหร่
108ครับ
วันนี้110นะต้องคุมไม่ต้องคุมเลยอย่างนี้
ครับ
นิดนึง
นิดนึงครับ
สัก2 กิโลประมาณนี้นะ
ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ฝากให้ครับเชียร์นะครับนคร
ฝากพี่น้องชาวโคราชช่วยเชียร์ช่วยเป็นแรงใจด้วยครับ
เต็มที่นะ
เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับไปวิ่ง
สวัสดีครับผมพุทธน้ำดื่มหรือเจ็ดครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนกว่าแล้วครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อ่านสุขุมวิทครับ
ตอนนี้มาอยู่กับพี่อั๋นแล้วอยู่กี่ไฟต์ที่ไหนเนี่ย
ใช่ครับ ไปที่สามแล้วครับ
ไฟต์ที่สามแล้วเนาะและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรา
ก็พวกด่วน99เลยครับ
เพื่อนพี่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่พุทธ
ครับ 20 ปีแล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
166ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
57ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือก็เดินเข่าได้ครับ
เราวันนี้เลยต้องมาเจอกับสั่งฟ้าเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยและเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับผม ติดตามแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เจอเขาเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ยกสองก็เดินต่อยหน้าต่อยท้อง
ก็คือหนึ่งดูไปก่อนสองนี่เริ่มทำงานเลยใช่ไหม
ครับผม ครับผม
และล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รามเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นต่อยกับ
แก้วนาคาครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนน
พลิกแพ้ไปเนาะมันเหมือนเบียดกันเนาะแต่เขาชูทางนู้นก็เลยพลิกแพ้ไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
110เนี่ยครับ
110วันนี้ต่อยได้
110ครับ
110เหมือนเดิมถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาน่าจะมาเกิน
เกินประมาณเท่าไหร่ได้
ปอนด์นิดๆครับผม
ก็คือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายสักนิดร่างกายไฟนี้เวียนกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยแล้ว
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายพร้อมมาแจ้งเกิดที่รังสิต
แน่นอน แน่นอน
รังสิตนี่คือมาต่อยครั้งแรกป่ะ
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
วันนี้พร้อมเต็มที่
ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
6 กิโล7 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้
70-80 ครั้งครับ
เราคนจังหวัด
กรุงเทพมหานครครับ
เด็กกทมฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวร่มเกล้าช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนพร้อมมาแจ้งเกิดนะ
วันนี้ มา แจ้งเกิดแน่นอนครับ
วันนี้ต่อยคู่ที่2ช่องทูนะ
ครับ
ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับโอเคขอบใจมาก